พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราอายุเยอะ และมีโรคประจำตัว เราอยากจะทำประกันชีวิตให้ท่าน จะทำได้หรือไม่ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดเป็นรายการโปรด และกดแชร์ให้ท่านอื่นได้รับรู้ด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อก่อนการที่เราจะทำประกันชีวิตให้ผู้สูงอายุ จะต้องมีการตรวจสุขภาพ และถ้าหากว่าท่านมีโรคประจำตัว ก็มีโอกาสที่จะ ตรวจสุขภาพไม่ผ่านและไม่ได้ทำประกันชีวิตนะคะค่ะ ทุกวันนี้มีแบบประกันเมืองไทยวัยเก๋านะคะ คุ้มสุขใจเพื่อผู้สูงอายุนะคะค่ะ ไม่ต้องตรวจสุขภาพ และก็ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพนะคะทำได้ตั้งแต่คนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปจนถึง เจ็ดสิบห้า ปีเลยนะคะค่ะ สามารถที่จะเลือกส่งได้ทั้งแบบรายเดือนแล้วก็รายปีนะคะ เลือกแผนความคุ้มครองได้ตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปจนถึง ห้าแสน เลยนะคะค่ะ นอกจากนี้สามารถที่จะซื้อส่วนควบสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพแบบวงเงินแน่นอนได้ตั้งแต่คืนละ ห้าร้อย จนถึงคืนละ สองพัน เลยนะคะ ซื้อส่วนควบสัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุได้ตั้งแต่วงเงิน หนึ่งแสน ขึ้นไปจนถึงวงเงิน หนึ่งล้านบาทเลยนะคะค่ะ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่านะคะ ถ้าถึงแม้จะไม่ตรวจสุขภาพไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ ก็จะต้องมีระยะเวลารอคอย สอง ปีนะคะ ทุกท่าน หมายความว่า ถ้าหากว่าผู้เอาประกันภัยนั้นเสียชีวิตภายใน สอง ปีนะคะ จะได้รับเบี้ยคืนนะคะ เบี้ยที่ชำระมาคืน บวกกับเงินเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยที่ชำระมานะคะ แต่หากถ้าหากว่าเป็นปีที่สามเป็นต้นไป ก็จะได้รับตามทุนประกันที่เราซื้อไว้ค่ะ ค่ะ คำถามที่ว่าแล้วเบี้ยแพงไหมค่ะ ก็จะต้องขึ้นอยู่กับเพศ อายุ แผนความคุ้มครองที่เลือก หรือสัญญาเพิ่มเติมที่เลือกนะคะ ถ้าหากว่าท่านสนใจอยากจะทำประกันเมืองไทยวัยเก๋านี้ หรือทำให้พ่อแม่นะคะ ก็ลอง ทักลิงก์ถามครูหมีมาได้นะคะ ที่ทักลิงก์หน้าโปรไฟล์สอบถามครูหมีมาได้ค่ะ หรือว่าถ้าหากว่า อยากจะสมัครเป็นสมาชิกมาเป็นนายหน้าเหมือนครูหมีมาลองขายเหมือนครูหมีนะคะ มาทำอาชีพเสริมไม่ต้องออกจากงานประจำก็ลองถามกันมาได้ค่ะ ครูหมีจะบริการทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ